ทุเรียนไทยทำงามหน้าอีกแล้วครับไม่น่าเลยทุเรียนส่งออกซะด้วย ตอนนี้นะครับรมว.เกษตรเนี่ยเขาสั่งกรมวิชาการเกษตรร่วมชุดหน่วยเฉพาะกิจพญานาคราชก็ออกยาแรงเลย ถอนใบอนุญาตลงครับลงทุเรียน เพราะว่าเขาเนี่ยใช้สารเคมีบางอย่างนะชุบทุเรียนแล้วก็ส่งออกไปจีนอ้าวทำไมต้องทำแบบนั้นกันอีกแล้ว แล้วยิ่งจีนช่วงหลังๆเนี่ยนะครับเขาค่อนข้างที่จะระแวงทุเรียนจากประเทศไทยมากเลยตั้งแต่ที่ ไทยไปรับทุเรียนเวียดนามมาแล้วปนเปื้อนสารแคดเมียมแล้วก็เอามาใส่ชื่อว่าเป็นของคนไทยนะแล้วก็ส่งไปจีนกลายเป็นว่าทุเรียนไทยเปื้อนแคดเมียมเฉยเลย เอาระเบิดมาไว้บ้านตัวเองแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าทีนี้ทางจีนเขาก็มองแล้วว่าทุเรียนไทยเนี่ยมันไม่ค่อยปลอดภัยแล้วนะ อธิบดีกรมเกษตรแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ ก็มีนโยบายเร่งด่วนครับให้ขับเคลื่อนนโยบายผลไม้ปลอดภัยมีคุณภาพสำหรับการบริโภคในประเทศแล้วก็ส่งออก ก็เลยมอบหมายให้กรมวิชาการเกษตรเขาร่วมมือกับผู้บังคับบัญชาเฉพาะกิจหน่วยพญานาคราช เร่งตรวจสอบติดตามกระบวนการคัดบรรจุทุเรียนไทยต้องปลอดภัยได้คุณภาพไง ใช้สารเคมีในกระบวนการผลิตต้องถูกต้องด้วยนะสารเคมีใช้ได้แต่ให้มันถูกต้องหน่อยตามมาตรฐาน ทีนี้แหละเจ้าหน้าที่กรมวิชาการเกษตรกับหน่วยเฉพาะกิจพญานาคราชเขาก็ตรวจสอบการใช้สารเคมีในการคัดบรรจุทุเรียนในพื้นที่จังหวัดชุมพร ทีนี้จากการลงพื้นที่ครับที่โรงคัดบรรจุทุเรียนนะ ไปเจอหกลงใช้สารเคมีที่ เขาไม่อนุญาตให้ใช้อ่ะเป็นพวกกลุ่มสารกำจัดเชื้อราแล้วก็โรคพืชนะ คือมันเป็นวัตถุอันตรายครับและเขาอนุญาตให้ใช้ได้อยู่แต่ต้องเป็นแปลงผลิตเท่านั้นไม่ใช่ว่าจะเอามา ผสมในตอนที่กำลังจะส่งออกเป็นลูกๆแบบนี้ ทีนี้เขาเอาไปผสมกับสีผสมอาหารที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนผสมน้ำชุบทุเรียนอีกเหมือนกัน ไปกันใหญ่เลยประมาณว่าเคลือบนะครับแล้วก็ทำให้สีมันสวยขึ้นแบบนั้นนะนะ จากทุเรียนดีๆก็กลายเป็นทุเรียนพิษซะอย่างนั้นแถมปลอมสีอีกอ่ะทีนี้ทางกรมวิชาการเกษตรเขาก็เลยสั่งให้ลงจำนวนห้าลงเนี่ย ปรับปรุงแก้ไขภายในสามสิบวัน แล้วก็ถอนใบทะเบียน ดี โอ เอ หนึ่งลงเพราะว่ากระทำผิดเกี่ยวกับเงื่อนไขตามพิธีสารไทยจีน ถ้าทำแบบดีๆปกติปกตินะทางจีนเขาก็รับอยู่แล้วเพราะว่าเขารับทุเรียนไทยไปเป็นอันดับหนึ่งเลยแต่ช่วงหลังๆมันเป็นประมาณเนี้ยครับทางจีนเขาก็เลยเริ่มคิดที่จะปลูกเองนั่นแหละแต่ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จทีนี้ก็เลยคิดว่าอะถ้าเกิดของไทยกับของเวียดนามมันก็ดูมีพิษพอๆกันนะนะก็เอาของเวียดนามดีกว่าไหมเพราะว่าเวียดนามราคาถูกกว่า อีกอย่างคนจีนยุคนี้เขาก็ไม่ค่อยนิยมซื้อของดีแล้วล่ะเออเขาดูที่ของถูกก่อนดีกว่าเป็นหลักเพราะว่าไม่ค่อยรวยแล้วไง ปัจจุบันเนี่ยครับหลังจากที่มีเรื่องเกี่ยวกับสารแคดเมียมนะ มณฑลและเมืองต่างๆของจีนนะซึ่งเป็นหน่วยงานในการกำกับดูแลสินค้าที่มีการจำหน่ายภายในประเทศจีน ก็ได้มีการสุ่มตัวอย่างอาหารในท้องตลาดที่มีการจำหน่ายเนี่ยแหละไปตรวจสอบด้านความปลอดภัยของอาหารเป็นประจำแล้วก็ยังต่อเนื่องด้วย โดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยแหละครับเพราะว่าคนจีนชอบกินทุเรียน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็พบนะที่เขาพบมีการใช้สารเคมีที่ไม่อนุญาตให้ใช้ในการชุบทุเรียนตามที่เคยเป็นกระแสข่าวแล้วอะ แล้วบรรดาลงๆทั้งหลายที่ส่งทุเรียนไปจีนเนี่ยเขาไม่รู้หรอว่าเขาตรวจสอบกันหนาแน่นขนาดนี้ถึงได้ยังทำกันอยู่ได้ มันก็กลายเป็นว่าทำให้ชื่อเสียงทุเรียนไทยเนี่ยเสียหายไปด้วยครับ ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ